สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันพุธที่ 23 นะครับ พฤศจิกายน 2565 แป๊บๆก็จะ เป็นปีใหม่แล้วครับ วันนี้นำท่านมาดูการ ทำอาหารไส้เดือนนะครับ ดูว่าการหมักมูลไส้เดือนการแช่มูลไส้เดือนนั้น มีวิธีการอย่างไรบ้าง และใช้เวลามากน้อยเพียงใดนะครับ พูดหลายครั้งแล้วล่ะครับ แต่คุยหลายครั้งแล้วคุยแล้วคุยอีก เนาะเพื่อ หลายๆท่านที่อยากจะเลี้ยงจะได้ มีวิธีคิดนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ดูขี้วัวครับ นี่คือมูลวัวนมนะท่านเนี่ยมูลวัวนมอย่างนี้นะ มูลวัวนมอย่างนี้ การแช่เราก็ไม่ต้องแช่หลายวัน นะเราแช่เพื่ออะไร เพื่อให้ก้อนเนี่ยนะครับที่มันก้อนเนี่ย มันแตกนะในนี้มันแทบไม่มีเลยเนี่ยมีก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยครับ และความร้อนหายไปแล้วให้มันอ่อนนุ่ม ถ้าอย่างเงี้ยเราแช่ไม่นานมันก็อ่อนนุ่มนะครับ คือ จริงๆแล้วนะการแช่ขี้วัวก็ต้อง 5-7 วันแต่เมื่อเราเลี้ยงไปนานๆ เรามีประสบการณ์แล้วเราก็ปรับนะครับ ปรับตามสภาพเอาทีนี้ผมให้ท่านดูที่ผมแช่ ท่านจำได้นะครับเมื่อวานนี้นะลงภาพอย่างใหญ่โตเลยไปขนขี้วัว ที่บ้านตาหน่อยหรือสาวแป๋ว ได้มา27ถุง มาก็แช่เลยครับ แช่หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย แช่หมดเลย แช่ตอนสัก10 โมงเนาะ แช่แล้วก็คน คนบ่อยหน่อย เพื่อมันจะได้ทันกับไส้เดือนที่จะกินอาหารเพราะอาหารหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเราทิ้งไม้ลงไปเนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาเลยแสดงว่ามันไม่มีความหนืดแล้ว นะแช่วานนี้นะครับ1 วันกับ1 คืนเช้านี้ผมเทแล้วครับ เอาท่านมาดูนะครับที่เทออกมาจะเป็นยังไงเห็นไหมครับ เนี่ยที่เทออกมาเนี่ย มันจะแทบไม่มีเลยครับไม่มีก้อนนะไม่มีก้อนเลยแล้วมันก็ ละเอียดนะ ละเอียดยิบเลยเห็นไหมครับ พอมันเจอแดดไปสักครึ่งวันนะ มันก็จะกลายเป็น อาหารไส้เดือนที่สุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมว่าการเลี้ยงไส้เดือนนะครับอาหารสำคัญที่สุด ที่จะนำมาเป็นอาหารที่ดีที่สุดก็คือมูลสัตว์นะมูลสัตว์ตอนนี้เน้นที่มูลวัวนมนะครับ ถ้าเราไปมูลวัวบ้านมามันก็ได้แต่มันก็จะเป็นก้อนใช่ไหมครับก้อนก็ต้องแช่หลายๆวัน 5-6 วัน 7 วันว่าไป แต่เป็นมูลวัวนมบางคอก ที่เขากวาดดีๆนะครับเขามีรถกวาดเขามีรถบดรถอะไรต่างๆมันก็ไม่ต้องใช้เวลานาน แต่บางคอกที่ไม่มีรถนะเวลารถดันออกมาเนี่ยไม่มีต้องกวาดบางทีมันก็ต้องใช้เวลามันเป็นก้อนใช่ไหมครับ นะแต่ว่า วัวนมเนี่ยส่วนมากเวลาวัวถ่ายออกมาปุ๊บ เขาก็จะกวาดทันทีออกมารวมข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างในเดี๋ยวมันก็ขี้รถบ้างฉี่บ้างเยี่ยวบ้างอะไรเละเทะไปหมดนะ เพราะนั้นก็อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมว่าถ้าจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับถ้าเป็นส่วนของผมก็คือวัวนมนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็เอาวัวบ้านวัวควายก็ได้แต่ต้องแช่หลายๆวันแช่ให้มันไม่มีก้อนนะภาษาอีสานว่ามีก้อนโคโลเคเลเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมผมจับได้นี่เห็นไหม บีบน้ำมันจะไหลโจกเลยเราก็ทิ้งไว้ก่อนเนี่ยจอบนะผมก็จะเทหมดทั้ง 3-4 ถังแล้วก็โน้นอีกนะครับเมื่อวานนี้แช่หมดเลย นะบ่ายๆก็จะให้อาหารไส้เดือนนะครับเอามาเติมให้เขา พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะไปขนอีกวันนี้นะเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าภายในวันที่2เนี่ย ต้องได้อย่างน้อยตันครึ่ง <laughs> นะ น้องเก่งก็บอกว่าเดือนละ200ตัน เราเอาเดือนละ3ตันพอไหมได้ไหม เนี่ยจากวันนี้ถึงวันที่2เนี่ยจะได้ตันครึ่ง นะ ให้คุณ หลักๆก็คือ คุณกาญจนานะครับทำงานอยู่สรรพากรจังหวัดยโสธร1ตัน วันที่3จะมารับว่างั้น อีกครึ่งตันก็สาวตาย นะสาวตายก็อยู่นี่แหละพลกลางเนี่ย ถ้าไม่ทันยังไงก็เลื่อนนะสาวตายนะแต่พยายามไม่ทัน ส่งเท่าเอาส่งที่มันเสร็จก่อนก็ส่งก่อนเนาะนี่เห็นไหมครับอันนี้เหมือนกันเลย เนี่ยเมื่อวานนี้ผมกวาดตรงนี้นะ เนี่ยก็ดูแล้วนี้กวาดมูลกวาดอะไรออกเลี้ยงกับพื้นเห็นไหมครับ เทออกมาเนี่ยไหมครับอันนี้เทก่อนเทประมาณสัก20นาทีเห็นไหม เนี่ยน้ำมันก็จะซึมลงไปข้างล่างเห็นไหมครับไส้เดือนก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับนี่ไส้เดือนมาแล้ว เนี่ยไส้เดือนถ้ามันชื้นอย่างเงี้ยไส้เดือนเขาอยู่ได้นะครับถ้าอยู่บนพื้นดินอ่ะนะ ถ้าอยู่บนพื้นดินเขาออกมาสบายเลยเห็นไหมออกมาเต็มเลย อันนี้ พอน้ำมันหมาดนะผมจะมาลงตรงนี้นะมาเลี้ยงตรงนี้แหละนะ ก็นำเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ การเลี้ยงไส้เดือนนั้นการทำอาหารสำคัญที่สุดนะครับ สนใจอยากจะเลี้ยงไส้เดือนอยากจะซื้อมูลไส้เดือน 0818787089 เดี๋ยววันนี้ผมเอา นี้ มาลองดูแล้วนะคือ ไอ้ก้อนเห็ดนะที่มันหมดสภาพแล้วนี่เอามาลองนี้ หลายคนบอกว่าถ้าเอาก้อนเห็ดมามันจะมีกากมีอะไรเยอะก็จะลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้เราก็จะเอาไว้ใช้เองนะครับ 0818787089 ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับบ้านทุ่งกระโดน ตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมาไปไม่ยาก เข้า Google Map search ไส้เดือน <laughs> สวนตามความฝันโคราช สวนตามความฝันโคราชจะพาท่านไปถึงที่หมายอย่างแน่นอน ขอให้ท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับผม